สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ Facebook ทิชา ณ นครหรือป้ามนผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกาญจนาภิเษกโพสต์ภาพถ่ายหมายเรียกในคดีหมิ่นประมาทที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสอดีตหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเป็นโจทยื่นฟ้องพร้อมระบุข้อความประกอบ ว่าวันนี้มีหมายปิดหน้าบ้านฟ้องคดีตบปาก slapp การตบคนด้วยกฎหมายกระบวนการยุติธรรมต้องไม่ใช่โชคดีโชคร้ายปาฏิหาริย์ศาลพระภูมิ แต่ต้องเที่ยงตรงเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ ซึ่งมูลเหตุคดีดังกล่าวสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาทิชาได้ส่งหนังสือถึงประธานสภาขอให้ตรวจสอบจริยธรรมนักการเมืองของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์หลังแสดงความเห็นในกรณีหยกเยาวชนนักกิจกรรม ซึ่งมีข้อความตอนหนึ่งว่าถ้าเป็นลูกผมไม่ได้หรอกผมฆ่าทิ้งเลยจริงๆ ก่อนหน้านี้
หลังจากที่สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสส่งตัวแทนยื่นคำฟ้องต่อศาลอาญาเพื่อดำเนินคดีกับนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือปุ้งทะลุวัง ในคดีหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาดูหมิ่นด้วยการโฆษณาขู่อาฆาตพร้อมเรียกค่าเสียหาย2 ล้านบาท จากนั้นพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้ออกแถลงการกรณีการลาออกจากสสเนื่องจากการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคเสรีรวมไทยได้1เก้าอี้ทำให้คิดว่าผู้สมัครของพรรคดีๆเยอะแยะไม่ได้รับเลือกในเมื่อพี่น้องประชาชนไม่ได้ต้องการพรรคเสรีรวมไทยจะไปนั่งในสภาในทำไม ซึ่งก่อนหน้านี้รับใช้มาแล้ว4 ปีเต็มจึงไม่ได้ยึดติดตำแหน่งใดๆล่าสุด Facebook เพจดาว8แฉกโพสต์ Facebook ระบุว่าเอาแล้วเสรีพิศุทธ์ฟ้องบุ้งทะลุวังในข้อหาหมิ่นประมาทค้ามนุษย์พร้อมหาเบื้องหลังบุ้งเลี้ยงเด็กรับเงินใครมาซึ่งก็มีชาวโซเชียลเข้ามากดไลค์พร้อมกับคอมเมนต์ว่าเห็นด้วยกับการกระทำในครั้งนี้ ก่อนหน้านี้
มีรายงานว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งสสแล้วโดยการลาออกดังกล่าวจะมีผลในวันที่ 1 กันยายนนี้ ซึ่งผลจากการลาออกดังกล่าวทำให้นายมังกรยนตระกูลผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 2และว่าที่เลขาธิการพรรคจะถูกเลื่อนขึ้นมาเป็นสสแทน ซึ่งการตัดสินใจลาออกดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อ 2 วันก่อนซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้แจ้งคนใกล้ชิดรวมถึงประธานสาขาภาคต่างๆของพรรคว่าจะลาออกจากสสบัญชีรายชื่อและให้นายมังกรทำหน้าที่ในสภาแทนส่วนตนนั้นจะลงพื้นที่และเตรียมความพร้อมให้กับพรรคในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งต่อไป ทั้งนี้ไม่มีประเด็นน้อยใจที่ไม่ได้รับตำแหน่งใดๆในรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ขณะที่นางสาวนภาพรเพชรจินดาระบุว่าตามที่หลายสื่อสนใจติดต่อสอบถามเรื่องการลาออกจากการเป็นสสของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสท่านได้ยื่นหนังสือแก่สภาในสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมโดยให้มีผลในวันที่ 1 กันยายน นั่นหมายความว่าวันที่ท่านใส่ชุดปกติขาวไปที่พรรคเพื่อไทยนั้นท่านได้ลาออกแล้วซึ่งการได้ตำแหน่งหรือไม่สำหรับท่านไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจแค่หวังส่งเพื่อนให้ตั้งรัฐบาลได้และประเทศไปต่อได้จะเห็นได้จากครั้งรัฐบาลที่แล้วที่เสนอตัวเลขพร้อมตำแหน่งมาก็ไม่ได้สนใจใดๆ จึงขอเรียนแจ้งทุกท่านทราบว่าเสรีพิศุทธ์จะอยู่ตรงไหนก็จะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติเหมือนเดิมต่อไปนั่นคืออุดมการณ์ของอดีตข้าราชการ 75 วัน แต่เพียงเพราะว่าครั้งนี้ได้สสเพียงที่เดียวจึงไม่อาจขับเคลื่อนงานในสภาให้ดีได้อย่างที่คิดจึงลาออกแต่ใช้เวลาขับเคลื่อนงานตรวจสอบสอยคนทุจริตต่อไป ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยแถลงถึงการยื่นหนังสือลาออกจากสสพรรคเสรีรวมไทยซึ่งจะมีผลในวันที่ 1 กันยายนนี้ว่าถือเป็นการเสียสละเป็นความตั้งใจของตนหลังจากที่ช่วยเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยสามารถจัดตั้งรัฐบาลด้วยการจับมือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและรวมเสียงสนับสนุนให้นายเศรษฐาทวีสินขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ผมถือว่าภารกิจของผมที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเสร็จแล้วผมก็จบแล้วผมก็ได้ทำหน้าที่ทั้งสนับสนุนและยกมือโหวตให้นายเศรษฐาในวันที่ 22 สิงหาคมได้บรรลุผลแล้วจากนั้นในวันที่ 23 สิงหาคมผมได้ยื่นหนังสือลาออกเพื่อให้สมาชิกพรรคได้เป็นสส และทำบทบาทของหัวหน้าพรรคเพื่อสร้างพรรคเสรีรวมไทยได้เต็มที่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าสำหรับการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีทั่วๆไปเหมือนหมาแย่งชามข้าวตนไม่ได้หมายถึงตอนนี้แต่เมื่อแย่งโควต้ารัฐมนตรีแล้วตนสงสัยว่าทำไมไม่อายข้าราชการในกระทรวงคนที่จะเป็นรัฐมนตรีที่มาจากการซื้อขายตนมองว่าไม่ใช่ผู้นำระดับสูงสุดหรือระดับ 5 ส่วนคนเป็นนายกต้องสร้างชาติต้องคิดถึงเรื่องคน ตอนนี้ผมเป็นคนในระดับผู้นำสูงสุดคือคนที่เสียสละทั้งนี้ผมไม่เคยมีสัญญากับพรรคเพื่อไทยว่าจะมาช่วยแล้วต้องมีตำแหน่ง แต่ตอนพรรคก้าวไกลยอมรับว่าเขาเสนอตำแหน่งให้ผมและดีกว่าพรรคเพื่อไทยอีกแต่ทั้งนี้เมื่อไปไม่ได้เขาก็ต้องยอมรับซึ่งเขาเล่นการเมืองเมื่อเขาไปไม่ได้ คนอื่นก็ต้องไปไม่ได้ด้วย ส่วนการลาออกครั้งนี้เพราะผิดหวังไม่ได้ตำแหน่งหรือไม่หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยบอกว่าผมไม่ได้ผิดหวังอะไร
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ